สวัสดีครับคุณดูวันนี้เรามาอยู่กับคลิปเล่าย้อนประวัติของเกม Mobile Legends แล้วก็ทางด้านของ M Series นั่นเองนะครับว่าเกิดขึ้นมาตอนไหน แล้วก็มีทีมไหนเป็นแชมป์ในปีไหนบ้าง M Series นี่จะมี 2 รูปแบบนะครับก็คือ MSC กับทางด้านของ M แล้วก็มีตัวเลขลงท้าย อันนั้นคือชิงแชมป์โลกนะครับ M กับการที่มีตัวเลขลงท้ายนั่นคือทัวร์นาเมนต์ระดับโลก ส่วน MSC เนี่ยจะเป็นในทางด้านของการชิงแชมป์ใน Southeast Asia ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เราจะมาเล่าย้อนประวัติของตัวเกมกันว่า ก่อนที่จะมามี M Series เนี่ยที่กำลังจะเกิดการแข่งขันขึ้นในต้นปี 2026 นี้เนี่ย M7 เนี่ยว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว M Series เนี่ยเกิดขึ้นมาตอนปีไหน แล้วก็มีทีมไหนที่ได้รับแชมป์ไปบ้างนะครับ แล้วก็เราจะมาเล่าถึง ความเป็นไปเป็นมาของเกมนะครับว่าในแต่ละปีเนี่ยเกม Mobile Legends เนี่ยเติบโตขึ้นในด้านไหนบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ขอฝากสปอนเซอร์ของผมไว้ด้วยนะคนดูก็อย่าลืมนะครับ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้ด้วยนะ ตัดเข้าโฆษณา RICHMAN SHOP No. 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends เติมถูกเติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ยังรับเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรี และส่วนลดสูงสุดถึง 25%มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และใหม่ช่องทางการชำระ Spaylater ต้องที่นี่ที่เดียว RICHMAN SHOP เท่านั้น เกม MLBB เนี่ยเปิดตัวในปี 2016 นะครับ โดยมืนตันเนี่ยเปิดตัวเกม Mobile Legends Bang Bang บน Android แล้วก็ iOS นะครับ แล้วก็ใช้ในรูปแบบเกม MOBA 5 vs 5 เล่นง่ายนะครับ ใช้เวลาต่อเกมเนี่ยเพียงแค่ 10-15 นาทีเท่านั้นเองนะ แล้วก็กลายเป็นเกมที่ได้รับความนิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในแทบจะทันทีนะครับ ด้วยรูปแบบเกมที่กระชับรวดเร็ว แล้วก็เล่นได้แบบว่าคือติดหนึบตั้งแต่ช่วงต้นเลย ด้วยกระแสเกม MOBA ในช่วงนั้นมันก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นกระแสเกม MOBA ที่มันยืดเยื้อเกินไป แล้วตัวเกม Mobile Legends เนี่ยเปิดตัวมาเนี่ย การเล่นของ Mobile Legends มันจะแตกต่างจาก MOBA สายอื่นตรงที่ว่ามันใช้เวลาเล่นค่อนข้างที่จะน้อยในการจบ 1 เกมนะครับ แล้วก็ครองตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในแทบจะทันทีเลยนะ ก็เป็นการเปิดตัวที่บูมมากๆในตอนนั้นนะครับ ในปี 2016 นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Mobile Legends ของเรานั่นเองนะฮะ ต่อมาครับในปี 2017 ครับเริ่มการแข่งขัน e-sport อย่างเป็นทางการนะครับ เริ่มจาก การแข่งขันระดับต้น เช่น MSC หรือ Mobile Legends Southeast Asia Cup นะครับ เปิดซีซั่น rank อย่างเป็นทางการ แล้วก็เริ่มมีฐานผู้เล่นเนี่ยเพิ่มขึ้นหลายสิบล้านคนทั่วโลกนะครับ ก็คือในปี 2017 เนี่ยมีรายการ e-sport ครั้งแรกนะของเกม Mobile Legends นะครับ นั่นก็คือ Mobile Legends นะครับ Southeast Asia Cup ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทีมที่เป็นแชมป์นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะ ก็คือทีมตัวแทนจากประเทศไทยเรานั่นเองนะครับ อย่างทีม IDNS หรือ I Do Not Sleep นะครับ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยช่วงนั้นรองแชมป์น่าจะเป็นทางด้านของทีม Salty Salad นะครับที่เข้าชิงกับทางด้านของ IDNS แล้วก็เป็น IDNS ของทีมไทยเรานะครับ ที่ ได้แชมป์ไปในปีนั้นนะก็เป็น MSC ครั้งแรกนะครับในปี 2017 ซึ่งแชมป์ก็คือตัวแทนจากประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เป็น MSC แรกด้วยนะเป็นรายการแข่งขันอย่างเป็นทางการของ Mobile Legends ครั้งแรก ซึ่งในปีนั้นเนี่ยก็มีฐานผู้เล่นทั่วโลกเพิ่มขึ้นหลายสิบล้านเลยนะครับสำหรับตัวเกม Mobile Legends นั่นเองนะก็เป็นปีที่บูมมากๆนะสำหรับตัวเกม Mobile Legends นั่นเองนะฮะ ถัดมาฮะในปี 2018 เนี่ยขยายลีกระดับประเทศนะครับ หรือก็คือสั้นๆ ย่อๆว่า MPL นั่นเองนะก็คือเปิดลีกอาชีพ MPL ครับ หรือที่เรียกกันในชื่อเต็มว่า Mobile Legends Professional League นั่นเองนะอย่างจริงจังในประเทศฟิลิปปินส์ครับ อินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็สิงคโปร์นะ เพิ่มฮีโร่ใหม่หลายตัวเช่นกูซิออนครับลูนอกคิมมี่ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยฮีโร่ใหม่เข้ามาหลายตัวมากๆในปี 2018 นะเริ่มจะมีฮีโร่ที่มาเดือนต่อเดือนเลยนะครับ ตอนนั้นคือเดือนหนึ่งมีตัวหนึ่งเลยนะครับฮีโร่ใหม่ แล้วก็ เกมเนี่ยได้รับเริ่มได้รับความนิยมสูงในไทยนะครับ ก็ช่วงนั้นปี 2018 เนี่ยในไทยเราก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นหลังจากที่ทีม IDNS ของเรานะที่เป็นตัวแทน ทีมไทยจากประเทศไทยได้แชมป์ MSC ไปนะครับ ก็ในไทยก็เริ่มได้รับความนิยมสูงมากขึ้นเช่นกันนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันครับว่า ก็ยังมีเกมเพื่อนบ้านของเรานะที่ก็ครองตลาดนะนั่นแหละตามนั้นครับ ก็ มันก็ได้รับความนิยมครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะสามารถ เทียบเท่ากับเพื่อนบ้านที่แสนดีของเราได้นั่นเองนะครับ แต่ก็ ทำให้เห็นอย่างหนึ่งครับว่ามันก็มีลีกเกิดขึ้นมาในหลาย ๆ ประเทศ แต่ประเทศไทยเราไม่มีลีกนะครับ ตอนนั้น 4 ประเทศที่ได้รับเลือกให้มีลีกก็จะเป็นทางด้านของฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็สิงคโปร์นั่นเองนะครับ ต่อมาในปี 2019 ครับ เข้าสู่ระดับนานาชาติครับ MLBB เนี่ยถูกบรรจุเป็นกีฬา e-sport ในซีเกมปี 2019 ที่จัดขึ้นณประเทศฟิลิปปินส์นะครับ เพิ่มระบบและ skin จำนวนมากนะฮะ แล้วก็มียอดดาวน์โหลดเนี่ยทะลุ 500 ล้านดาวน์โหลดทั่วโลกนะครับ การแข่งขันM1 World Championship ครั้งแรกนะครับ ก็คือไฮไลท์เลยครับ ก็ได้เรียกได้ว่า M Series ครั้งแรกของเกม Mobile Legends เนี่ยเกิดขึ้นตอนปี 2019 นะครับ ก็คือ M1 World Championship นะฮะ ซึ่งแชมป์ตอนนั้นเนี่ยเป็นทางด้านของ EVOS Legend แล้วก็มีผู้เล่นที่ตราตรึงใจผมมากๆ ก็คือผู้เล่นที่ชื่อว่า Donkey นะครับ ซึ่งปีนั้นเนี่ยต้องบอกได้ว่าเป็นปีที่ Mobile Legends เนี่ยเติบโตขึ้นเยอะมากๆนะครับ ทั้งได้รับการบรรจุเป็นกีฬา e-sport ในซีเกมของปีนั้นนะฮะ แล้วก็มีทางด้านของชิงแชมป์โลกนะครับ ซึ่งปีนั้นนี่บอกได้เลยว่า Mobile Legends เนี่ยเติบโตขึ้นแบบ มากๆเลยนะ แต่เป็นละแวกเพื่อนบ้านเรานะครับ ไม่ใช่ในบ้านเรานะ แต่ต้องบอกว่าเป็นในละแวกเพื่อนบ้านเรานะ ก็ Mobile Legends ในปีนั้นเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าบูมมากๆครับ ต้องบอกได้คำนี้เลยครับว่าบูมมากๆในปี 2019 นั่นเองนะฮะ ถัดมาครับในปี 2020 นะครับ ก็คือ Project Next และยุคใหม่นั่นเองนะฮะ เปิดตัว Project Next ครับ แล้วก็ปรับปรุงกราฟิก UI และ Remodel Hero รุ่นเก่านะครับ ก็คือ Hero ก็ตั้งแต่ช่วงที่เกมเปิดนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการจัดการแข่งขัน M Series ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ M2 World Championship นะครับ ซึ่งในปีนั้นเนี่ยทีมที่ได้แชมป์ไปก็จะเป็นทางด้านของ Bren eSport ของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็เกมเนี่ยเติบโตอย่างมากเลยนะ เพราะว่าปีนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่โควิด -19 ระบาดใช่ไหมแล้วก็คนเนี่ยกักตัวอยู่บ้านกัน ก็ทำให้เกมเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมากในช่วงโควิดนั่นเองนะครับ ซึ่งในปีนั้นต้องบอกได้คำนี้ครับว่าเป็นปีที่Mobile Legends ก็ได้ปรับปรุง หน้ากราฟิก UI นะครับ แล้วก็ remodel ของฮีโร่ตั้งแต่อยู่มาตั้งแต่ช่วงเกมเปิดใหม่นะครับทำให้ฮีโร่ในที่อยู่มาตั้งแต่ช่วงเกมเปิดเนี่ยได้ปรับโมเดล remodel ใหม่ แล้วก็ได้รับทำให้ปรับกราฟิกให้มันสวยขึ้นนั่นเองนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ Mobile Legends ก็เติบโตขึ้นไปอีกหนึ่งก้าวนะครับในปี 2020 นั่นเองนะฮะ ในปี 2021 ครับก็เป็นยุคทองของ e-sport เลยก็ว่าได้นะครับ มีการจัด M Series ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือ M3 นะครับ World Championship นะฮะ ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยยอดคนดูของวงการ e-sport ของเกม Mobile Legends เนี่ยเยอะมากๆนะครับ ซึ่งแชมป์ของ M3 ตอนนั้นจะเป็นทางด้านของ Blacklist International นะครับ ตัวแทนจากประเทศฟิลิปปินส์นะ แล้วก็มีMPL ของฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดเนี่ยยอดผู้ชมเนี่ยสูงเป็นประวัติการณ์นะครับ แล้วก็มีการทำ collab กับ ทางด้านของ Star Wars แล้วก็ทางด้านของ Transformer นะครับ เริ่มที่จะมีการ collab กับ แบรนด์ดังๆ หรือหนังดังๆ นั่นเองนะครับภาพยนตร์ดังๆ อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มที่จะมีการทำการ collab จากสิ่งเหล่านั้น หรือภาพยนตร์นั้นๆนะครับ ก็น่าจะเขาน่าจะเรียกว่าประมาณนี้ถูกต้องไหมฮะแล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าMPL ของอินโดแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยคือยอดผู้ชมเนี่ยสูงจริงๆนะครับ คือสูงแบบสูงมากๆ ยอดผู้ชมที่เข้าไปชมในออนไลน์เนี่ยก็เยอะว่าเยอะแล้วนะ แต่ว่าในออฟไลน์นี่คือบอกเลยว่า ล้นชนิดที่ว่า ภายในงานเนี่ยไม่มีที่ให้คนดูแล้วนะครับ ต้องดูหน้าจอนอกงานกันเลยนะฮะ ก็เป็นยุคทองของ e-sport ของเกม Mobile Legends เลยก็ว่าได้นะ แต่ว่ามันเป็นยุคทองของในละแวกเพื่อนบ้านเรานะครับ ไม่ใช่บ้านเราอีกเช่นเคยนะฮะ <laughs> ตามนั้นนะครับ ก็เพื่อนบ้านเรานะครับ ไม่ใช่ในบ้านเราอีกเช่นเคยนะครับผม ในปี 2022 ครับ การเติบโตระดับโลกนะฮะ ในปีนี้เนี่ยก็มี M Series เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือM4 World Championship นะครับ ซึ่งแชมป์ของปีนั้นก็เป็นตัวแทนจากประเทศฟิลิปปินส์อย่างอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือทางด้านของทีม Echo นะฮะที่เป็นแชมป์ของปีนั้นนะครับ แล้วก็มีการเปิดใช้งานระบบปรับ balance ใหม่ครับ และภาพกราฟิกปรับปรุง แล้วก็มี เริ่มขยายความนิยมในยุโรปแล้วก็อเมริกาใต้นั่นเองนะฮะ คือเกมเนี่ยเริ่มจะ ได้รับความนิยมในยุโรปแล้วก็อเมริกาใต้มากยิ่งขึ้นกว่าก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ เริ่มจะเติบโตขึ้นในระดับโลกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเกม Mobile Legends นะ ก็ในปีนี้เนี่ยจะเป็นการเติบโตในเชิงของขยายตลาดมากกว่าครับ แล้วก็ยังมี M Series อยู่เช่นเคยนะครับ ก็คือ M4 นั่นเองนะฮะ แล้วก็เปิดใช้งานระบบปรับ balance ใหม่ก็คือการปรับ buff nerf ใหม่ของเกมนั่นเองนะฮะ แล้วก็เรื่องของกราฟิกก็ถูกปรับปรุงขึ้นอีกครั้งหนึ่งในปี 2022 นั่นเองนะฮะ ในปี 2023 ครับ ฟีเจอร์ใหม่และงานใหญ่ครับ เปิดฟีเจอร์ New Emblem System นะครับ แล้วก็มีการจัดแข่งขัน M Series อีกเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือ M5 World Championship นะ ซึ่งแชมป์เนี่ยก็เป็นทางด้านของ AP Ben นะครับ แล้วก็มีการเปิดตัวคอนเทนต์ใหม่ครับ ปรับหน้าล็อบบี้และ UI ต่างๆครับ แล้วก็ยังทำ collab อีกเช่นเคยนะครับ ก็จากที่ collab กับทางด้านของภาพยนตร์เนี่ย ตอนนี้เริ่มมา collab กับทางด้านของอนิเมะบ้างนะครับ ซึ่งอนิเมะที่ถูก collab ครั้งแรกก็น่าจะเป็นทางด้านของจูจูสึไคเซ็นนั่นเองนะครับ ก็ฟีเจอร์แรกเนี่ยโดนปรับมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของ New Emblem ใช่ไหมครับ จากแบบเก่าเนี่ย <laughs> มันใช้มานานมากๆตั้งแต่ปี 2016 ก็เพิ่งจะมาถูกเปลี่ยนในปี 2023 นั่นเองนะครับ แล้วก็M Series ที่ถูกจัดขึ้นอีกครั้งในปี 2023 นะครับ แล้วก็แชมป์เนี่ยก็เป็นทางด้านของ AP Ben เนี่ยเป็นตัวแทนจากทางด้านของประเทศฟิลิปปินส์อีกเช่นเคยนะครับ เปิดตัวคอนเทนต์ใหม่แล้วก็ปรับหน้าล็อบบี้และ UI ต่างๆนะก็มีการเติบโตขึ้นอีกหนึ่งระดับนะครับสำหรับตัวเกม Mobile Legends ครับแล้วก็มี collab อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับปีนี้นะฮะก็ collab กับอนิเมะ เรื่องจูจูสึไคเซ็นนั่นเองนะครับ ต่อมาในปี 2024 นะครับ ก็พัฒนาระบบการแข่งขันระดับโลกนะครับ มีการจัดการแข่งขัน M6 World Championship นะครับ ซึ่งแชมป์ก็เป็น Onic ของทางด้านของทีมฟิลิปปินส์นั่นเองนะฮะ Onic ฟิลิปปินส์นะ มันมี Onic 2 Onic นะคนดูอย่าสับสนนะครับ Onic เนี่ยจะมีทางด้านของประเทศฟิลิปปินส์1ทีมครับ แล้วก็จะมี Onic ของอินโดนีเซียอีก 1 ทีมนั่นเองนะ ซึ่งแชมป์ของ M6 World Championship หรือ M Series เนี่ยที่เกิดขึ้นตอนปี 2024 ก็คือ Onic ฟิลิปปินส์นั่นเอง แล้วก็มีการอัปเดตเนื้อหาแผนที่แล้วก็ balance ครั้งใหญ่นะครับ มีMPL เนี่ยเข้าสู่ฤดูกาลที่มีทีมอาชีพมากกว่า 50 ทีมทั่วโลกนั่นเองนะ คือต้องบอกแบบนี้ครับว่าเกม Mobile Legends เนี่ยคือแต่ละปีนี้ก็จะมีพัฒนาการด้าน e-sport ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะฮะ ก็ เป็นการส่งเสริมด้าน e-sport แบบขั้นสุดเหมือนกันนะสำหรับเกม Mobile Legends นะครับ แล้วเรามาถึงปีสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือปี 2025 นั่นเองนะฮะ ก็มีการแข่งขัน e-sport เนี่ยขยายตัวมากขึ้นนะครับ มี MLBB Super Cup International 2025 ที่จัดขึ้นที่จีนนะครับ แล้วก็มี MLBB Women International หรือ MWI นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขัน MLBB เนี่ยรุ่นผู้หญิงแบบโลก 16 ทีมนะครับ ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ใหญ่และครอบคลุมภูมิภาคมากกว่าเดิมนั่นเองในทัวร์นาเมนต์หญิงนะฮะ แล้วก็M6 World Championship ที่เพิ่งจะจบไปเนี่ยในต้นปี 2025 แล้วก็มูนตันเนี่ยแกประกาศในงานว่า M7 เนี่ยจะมีวางแผนจัดขึ้นที่อินโดนีเซียนั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นการอัปเดตเนื้อหาของเกมนะครับ gameplay แผนที่กราฟิกนั่นเองนะมีแผน Project Next ครับก็ถูกปรับขึ้นมาแล้วนั่นเองนะก็คือแผนที่ใหม่ 4 รูปแบบนะครับ แล้วก็เรื่องของการ rework ปรับตัวฮีโร่ใหม่ก็มีทางด้านของคิมมี่แล้วก็อีกหลาย ๆ ตัวที่โดนปรับใหม่นั่นเองอย่างเช่นอลิสก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นตัวที่โดนปรับใหม่มานั่นเองนะแล้วก็กิจกรรมอีเวนต์ในเกมนะครับก็คือมีงาน All Star ที่เพิ่งจะจบไป งาน All Star ที่เพิ่งจะจบไป แล้วก็มีงาน MSC ที่จบไปนะครับ แล้วก็ล่าสุดนี้ก็จะเป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ 9 ปีของเกม Mobile Legends นั่นเองนะฮะ ถัดมาครับแบรนด์และภาพลักษณ์ใหม่ของ MLBB นะครับ คือมูนตันเนี่ยเปลี่ยนโลโก้ MLBB ในปีนี้นะฮะโลโก้ใหม่เนี่ยมีรายละเอียดเหมือนไฟนะฮะสื่อถึงไฟแห่งการแข่งขันนั่นเองนะฮะแล้วก็ความหลงใหลของผู้เล่นและ e-sport นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ครับว่า Mobile Legends เนี่ยเป็นเกมที่ส่งเสริม e-sport หนักมากๆนั่นเองนะฮะแล้วก็การเติบโตของชุมชนและผู้ชมนะครับ เพราะว่าใน การแข่งขัน M Series M6 World Championship เนี่ย เป็นสถิติในแง่ยอดคนดูเลยครับมูนตันเนี่ยรายงานว่า M6 เนี่ยมียอดคนดูเนี่ยสูงมากนะฮะแล้วก็สูงกว่าเก่าเนี่ยเพิ่มขึ้น 60%เลยนะเทียบกับครั้งก่อนนะครับ แล้วก็ความนิยมของเวที MLBB ในระดับโลกเนี่ยการจัด MWI ทัวร์นาเมนต์หญิงนะครับแล้วก็มี แสดงให้เห็นว่าเนี่ยเกม MLBB เนี่ยขยายกลุ่มผู้เล่น e-sport ไปหาผู้เล่นหลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับปี 2025 นะครับ สรุปนะครับ Mobile Legends Bang Bang เนี่ยเติบโตจากเกม MOBA มือถือธรรมดาในปี 2016 นะครับ แล้วก็กลายเป็นเกม e-sport ระดับโลกนะฮะที่มีผู้เล่นหลายร้อยล้านคนและทัวร์นาเมนต์ที่มีเงินรางวัลมหาศาลเลยนะครับ อย่างเช่นล่าสุดก็ MSC นะครับ ก็ MSC เนี่ย mix กับทางด้านของ EWC นะฮะ แล้วเงินรางวัลของที่ 1 หรือแชมเปี้ยนที่เป็นทางด้านของทีม Liquid ได้แชมป์เนี่ย เงินรางวัลสูงถึง 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ ก็เงินรางวัล แล้วก็เรื่องของวงการ e-sport ของเกมเนี้ยเติบโตขึ้นอย่างมากเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าคนดูชอบคลิปดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วคอนเทนต์ดีๆ จากช่อง KENSHINX นะครับ ก็ขอฝากช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคนดูด้วยนะ ก็น่าจะต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า